ถ้าคุณเป็นคนที่เชื่อเรื่องกฎแห่งแรงดึงดูด สิ่งใดที่เป็นพลังงานลบที่ทำให้ชีวิตของคุณในวันนั้นมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีกับอีกใบหนึ่ง สิ่งใดที่พลังงานแรงดึงดูดของคุณในวันนั้นถ้าคุณทำอะไรแล้วรู้สึกวันนั้นจะเป็นวันที่ดีที่สุดของคุณ มาดูกับพลังงานนะคะ หากพลังงานลบของคุณกับพลังงานบวกของคุณเป็นอย่างไร พลังงานลบนี่นะคะ สามไม้เท้า แล้วก็พลังงานบวกของคุณ เดี๋ยวมาทำนายดวงกันนะคะ สามไม้เท้า เปรียบกับการกระทำหรือแรงบันดาลใจ การแอคทีฟเพื่อให้เกิดความก้าวหน้าของชีวิต ไพ่ใบแรกคือพลังงานลบ ไม่ว่าจะวันไหนๆ หากคุณขาดการเตรียมการ หรือเตรียมความพร้อมที่ดี หรืออาจจะต้องจดบันทึกเพื่อเตือนความจำ สิ่งนี้อาจบ่งบอกถึงการจัดการล่วงหน้าที่ดี ไม่ว่าจะนัดหมายใดๆ หรือออกเดินทางเพื่อสำรวจงาน หรือเตรียมการท่องเที่ยว หากในวันนั้นคุณไม่ได้เตรียมจัดการไว้ก่อนล่วงหน้า อาจทำให้ในวันสำคัญวันนั้น เกิดการหลงลืม หรือผิดพลาด สาเหตุนี้อาจจะพลานไปทำให้ในวันนั้น ภาวะอารมณ์ภายในของคุณขุ่นมัว คุณอาจจะหงุดหงิดไม่ได้ดั่งใจ หรืออาจจะถูกตำหนิได้ นี่อาจทำให้วันดีๆกลายเป็นวันที่แย่ๆไปเลย ไพ่ชุดที่สอง หากคุณเป็นคนที่มีพลังงานที่ดี อัศวินเหรียญ เปรียบดั่งการปฏิบัติที่จะนำไปสู่การสร้างรากฐานที่ดีให้ชีวิต เกิดความมั่นคง การสร้างกิจวัตรที่ดีจนเป็นนิสัย เพราะคุณรู้ว่าเมื่อใดที่คุณต้องการสร้างเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ให้กับชีวิตของคุณ คุณจะยังคงทำมันต่อเนื่องแบบไม่รู้จักเบื่อ คุณเชื่อว่าการปฏิบัติใดๆก็ตามที่ในทุกๆวันทำมันเป็นประจำ แม้ว่าอาจจะต้องรอคอยผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ว่ามันจะสวยงามดูดีมากๆ หากฉันทำมันได้สำเร็จด้วยแรงบันดาลใจและ passion ที่มี ดังเช่นภาพที่คุณเห็น กับคนที่กำลังออกกำลังกาย ถึงแม้ว่ามันเป็นกระบวนการที่ช้ากว่า กว่าที่จะได้ความคืบหน้า แต่คุณรู้ว่าผลลัพธ์ที่เกิดมันต้องใช้เวลาสักพักกว่าจะได้รูปร่างที่ดี เหมือนกับการทำงานบางอย่างในทุกๆวัน ในแต่ละวันมันคือความก้าวหน้า แม้ว่าความพึงพอใจจะยังไม่บรรลุในทันที แต่หากคุณมีความตั้งใจกับสิ่งที่ทำนี้ว่ามันจะได้ดีในสักวัน คุณคือคนที่สามารถดึงดูดความรู้สึกดีๆ ดึงดูดภาพในอนาคตที่มองเห็นมัน จักรวาลก็จะพร้อมที่จะส่งสิ่งดีๆมาให้คุณ สำหรับคนที่คิดดี ทำดี ชีวิตของคุณจะมั่งคั่งเหลือเฟือ และคุณจะเป็นคนที่มีความสุขได้ในทุกๆวัน ขอขอบคุณในการติดตามคลิปดีๆ กับแม่หมอโจลี่ที่จะนำทางให้คุณไปสู่เส้นทางแห่งการเปลี่ยนแปลง ที่จะทำให้ชีวิตของคุณมีแต่ความสุข มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง มีแต่ความดีงาม พบเจอแต่เรื่องดีๆ คนดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ